เคครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับใน THANWA Channel นี่จะมาเล่น Minecraft ครับ เป็นแบบผ่านด่าน ชนิดหนึ่ง ที่ผมโหลดจาก เอ็ม ซี พี อี Master ซึ่งผมย้ำนะครับว่า คลิปนี้ไม่มีการโกงหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น นอกจากเล่นตามปกติธรรมดานะ ก็ได้เริ่มโหลดมาแล้วนะ ก็ดูในนี้ก็มี potato ซึ่งแปลว่ามันฝรั่งนั่นเอง แต่ผมไม่เก็บ เดี๋ยวผมตายอ๋อด่านแรกก็ง่ายๆนะครับ ดึบโอ้ดึบเป็นอะไรที่ง่ายมาก มั้ง อืม one two three ไหนมันบอกว่าง่าย เนาะขนาดโดดแบบสปีดยังนี่นะครับ เวลาผมเล่นก็อาจจะเงียบๆไปหน่อยนะ เพราะหมูติดฟัน เย็นนี้ผมก็กินหมูย่างไปนะ คงไม่ต้องบอกอะไรหรอก เดี๋ยวกินก็คงลอยผ่าน โทรศัพท์ไปหาคลิป ขึ้นยาก อืม ไปเลย อืม แล้วก็วูดเออ ดี อู้หูขออนุญาตแป๊บนะครับ เรียบร้อย นะ ก็ ก็ไงก็ได้ครับที่คุณไม่ต้องการไต่ก็ เหยียบขั้นบันไดเอาก็ได้ นะ โอ้โหโหอ่าอืมลำบากลำบนจังบุ้ยรับรองครับว่า part นี้ไม่มีการโกงในใดๆทั้งสิ้นครับ อืม นอกจากเมื่อมีบล็อกให้ทุบ ถ้าไม่จำเป็นจะไม่ทุบบล็อกนะ อือหือทำจัดแบบ <coughs> <coughs> มากลับกันใหม่ ก็ stop คลิป นี้ก็มีข้อดีอยู่ อย่างนะครับในการ เนี่ย นี่ อันตัว เอ็ม เนี้ย มีข้อดีคือผมสามารถตัดช่วงคลิปได้เวลาผมไปขี้อย่างเงี้ย ผมไปทำอะไรธุระอะไร ก็ตามนะ ไม่เหมือนแอปเลสผมตัดไม่เป็น ก็ได้คอมเมนต์ผมก็ได้ บอกแล้วว่าให้ท่านผู้ชมช่วยสอนผมหน่อยบ้างก็ดีนะแต่ว่าไม่มีใครสอนผมเลยอ่ะ ไม่สอน ไม่สอน ขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วย อู้หู จะเล่นให้ท่านผู้ชมดี อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น Lock the code ต้องหาทางเปิดประตูให้ได้เหรอ อืม อ่า อันนี้ วูบอ่า เรียบร้อย Star Shot เกลียดแบบกระโดด แต่ก็ไม่ได้เกลียดเข้าไส้เข้าเส้นเข้าที่ นะ Star Shot ไม่ถึง นะก็ สำหรับคลิปนี้ถ้าผมดูแล้วก็ นะผ่านไปหกนาทีแล้วเหรอ ยังไม่ถึงสิบห้านาทีเลยนะ เพิ่มกำลังใจให้ตัวเองก่อนดีกว่า เป็นว่าที่ผมจะใส่เพลงไปด้วยละกันนะครับ เพราะว่าเล่น Minecraft แล้วมันมันไม่ค่อยมีเสียงอะ่ะ เกมใบ้อ่ะ เกมเงียบอ่ะ เอ็ม ซี ก็แต่ อืม อืม มันมีเรื่องอะไรให้ทุกข์ใจก็ไม่รู้อะถอนหายใจตลอดเลย อืม สัตว์ โอ้ไลบอร์ เลื่อนเหลือนิดเดียวเองอะ หลอดอาหารก็มีอิดเดียว อืมหือ ฮ่า จะผ่านไปไหมเนี่ย ก็นะครับ หลังจากที่นี่ ไม่ผ่านกันมานาน ก็ผมได้ไป ตัดสตัน เพื่อมาเล่น ไม่ใช่ตัดค้างตัดค้าง เพื่อ ไม้นี่ต่อนะ เพื่อ ผมจะได้เล่น สัตว์ อย่างนี้เหรอ อืม ผมก็ได้ไปเอาขนมปัง มานะ ก็หลังจากที่ผมไปเอาขนมปังมาผมก็ได้ ไปนี่ ผมกินตอนนั้นผมกระโดดไม่มีแรงไง หลอดหัวเลือดผมหมด แต่ดูเหมือนว่าผมจะต้องตัดสตันไปอีกแล้ว นะ ก็นะครับ หลังจากที่ผมไปเฮนั่นมาอีกแล้วนะ ผมก็ได้มา เล่นนี่ อ๋อ ผมก็ได้ไปเล่น นั้นมาให้ผ่านมาจนได้นะครับ เนี้ย ให้บล็อกเล็กตัวได้ด้วยเหรอ โอ้ยเจ็บ เลเวลหก แล้ว ทำไง โอ้โห เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ถึงว่าเกิดอะไรขึ้น แจ่ม ยอดนะ แบบที่ผู้สร้างได้สร้างมานี่มัน แจ่ม แจ่มแมว เรียกไงครับ มันแบบสนุกอะ โอเค ขุดชั้น มา ขุดก็ขุดปะ ป๊อก พอป๊อกแล้วรถก็มาอยู่ตรงหน้า แล้วผมก็ไป ก็มีอุปกรณ์สำหรับต่อขั้นตัวนะ แต่ผมไม่ใช้แล้วกัน เลเวลเจ็ด ทำเพื่อ ยูคาบ็อกแคลร์ ครับ อ่า แคทเกมอยู่น่ะ แคทเกมอยู่ ช่วยเลยไหมเนี่ย อืม อ๋อ ตึก อ้าว อ้าว เวียนหัว เวียนหัว เข้าใจคำว่าเวียนหัว โอ้ แบบนี้ เขาให้นี่ครับ เอาไว้เราเวียนหัวเล่นๆ อ่ะ เล่นติดไว้สูงเลยฮะ ก็แล้วทำไงต่อ อ้อ มีรู ตรงนี้ที่เขามีให้ก็แปลว่าให้เราขุด นะครับ ได้ยินเสียงสลามด้วย และซอมบี้ และผมกลับมาที่เดิมทำ เพื่อ ผมขอกลับไปที่เดิมก่อนนะครับ ก็ผ่านมาสิบสองนาทีแล้ว ปลอดโปร่ง ทำให้เราเวียนหัวเล่นจริงๆด้วยแบบนี้ ก็ผมจะเล่นด่านนี้จบพร้อมกับ นี่ด้วยไหมครับเนี่ย ปุบ แล้วก็นี่มีขุดชั้น ขุดแล้ว ไปต่อออก มา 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 บุนบุนบุนวาดปบ เจือ อะไรจำจำนี่แหละ อ๋อ เงา one two three เออ ไม่ทัน ตับสตัน แล้วก็ วิ่ง อ่า ทัน นี่จะใหญ่ไปไหนเนี่ย
เชลนะคะ อ่าค่ะ พอถึงถึงตรงโค้งใช่ไหมคะ มัน มาจากทางวัดจันทร์ใช่ไหมคะ
เอื้อ
ถ้ามาจากทางถ้ามาจากทางวัดจันทร์จะเป็นจะเป็นซ้ายมือนะคะ
หืม
เลยโค้งมาก่อน
อ๋อมีประตูอยู่
ก็ เดี๋ยวหนู ไปรอหนูหน้าโลตัสแล้วค่ะเดี๋ยวหนู
สตาร์ท
ไม่ต้องเข้ามาเลยก็ได้นิว
แล้วทำไงต่อครับ ไปทำอะไร นี่สิบสี่นาทีแล้วนะ
แม่เขาเข้ามาเอาที่บ้านใช่ไหมแม่
ทำอะไรต่อ ฮัลโหล หรือว่าเขาให้ทำให้เราต่อสะพาน โอ้โอ้โอ้เป็น เป็นบั๊กนี้อีกแล้ว เราต้องสับไปเรื่อยๆหรือเปล่า ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็คงมีคลิปหน้าละครับ บ๊ายบาย กดไลค์ด้วยนะ บาย บาย